คุณปูน
อืมอืมอืม
วงกลมในวงกลม คุณหมุนหมุนไปหมุนมา หมุนได้บนสนาม
ย่า
ได้รอบตัว
เอง
นายวงกลมนายวง
กลม
คุณหมุนหมุนไป
เมาหรือเปล่าเนี่ย
คุณหมุนได้บน
หนามหญ้า
ย่า
และคุณหมุน
ได้รอบตัวเอง
นายสี่
เหลี่ยมจัตุรัส อรุณสวัสดิ์สบายดีหรือเปล่า ดูแลสี่ด้านให้ดี
และมุมทั้งสี่ด้วยล่ะนายสี่เหลี่ยม
จัตุรัส อรุณสวัสดิ์สบายดีหรือเปล่า
ดูแลสี่ด้านให้ดี
และมุมทั้งสี่ด้วยนะ โอ้โห โอ้โห นักเรียนมันมาก
นายสามเหลี่ยม
ไหนสามเหลี่ยมทำท่ายังไง
หน้าตา
เหมือนพีระมิดอ่า
ไม่
ไปกับเราหรือไง
ดูอย่างนายจตุรัสสินายสามเหลี่ยมนายสาม
ไหนหน้าตาเป็นไง หน้าตาเหมือนพีระมิดอ่า
ไม่ไปกับเราหรือไง่
ใช
ดูอย่างนายจตุรัสสิ
แต่ แต่ว่าเป็นเหมือนหลังคาบ้านเลย
ใช่ เราสามารถเอาไปทำหลังคาบ้านได้
ดวงดาว
ในดวงดาว เมื่อมองท้องฟ้านั้นไง
ตอนกลางคืน
ใช่ตอนกลางคืน
ว่ามันแสนไกลเหลือเกินนายดวงดาวนายดวงดาวเมื่อมองท้องฟ้าหรือไร คืนนี้เพื่อนคุณมากมายแต่ว่ามันแสนไกลเหลือเกิน นายสี่เหลี่ยมพื้นผ้า
สี่เหลี่ยมผืนผ้า
เรามา
สนุกกัน
มันหมอน
เหมือนหมอนใช่
หมอน
โอ้ เก่งมากเก่งมาก
และมี
เหมือนหมอน
เหมือนคุณนายสี่เหลี่ยมพื้นผ้า
สี่เหลี่ยมผืนผ้า
เรามาสนุกกันไหม
มันข้าวก็ได้
ใช่ เหมือนทีวีก็ได้
ทีวีก็ได้ทีวี
ใช่ ถ้าวงรีอ่ะ วงรีเหมือนอะไรได้บ้าง ถ้ารูปวงรีอ่ะ เหมือนอะไรเออวงรีเหมือนอะไร
วงดี
เหมือนอะไรอ่ะ
โรงเรียนมันขายก็ได้
เหมือนไข่ใช่
มันขายก็ได้
อ๋อใช่
ใช
่
เชิญคุณไปด้วยกันสิ